ดูสิ เห็นไหม ขาวขึ้นอยู่นะแก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแคทจะมารีวิวนะคะ ตัวนี้พนาไพขัดผิวนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าขาวขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย เดี๋ยววันนี้แคทจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่ามันจะขาวตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาแกะซองกันเลยดีกว่านะคะ ตัด อย่างนี้เลย วิธีใช้นะคะ ล้างตัวให้สะอาด เช็ดผิวให้แห้ง เสร็จแล้วก็ค่อยทาลงไป แล้วก็ขัดวนๆๆไป แล้วก็ทิ้งไว้สัก 3-5 นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออก ให้ดูก่อน เดี๋ยวจะทำข้างนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราล้างแขนกันก่อน ทีนี้เราก็จะ หอมน้ำผึ้งมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ คือเราไม่ต้องมาผสมน้ำหรือว่าผสมพวกโยเกิร์ต คือเขาทำมาให้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็พอกลงไปที่ผิวของเรา อย่างนี้ นี่ค่ะ น้อยออกมาเยอะแล้ว อ่ะ ทาลงไป แค่นี้พอก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถู ขัดขัดวนไป ขัดขัด กลิ่นจะค่อนข้างหอมมากเลยนะคะ จะหอมแบบน้ำผึ้งอ่ะ หอมมาก นะคะ ขัดขัดขัด เขาบอกว่าให้ขัดวงๆนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้สัก 5 นาที เดี๋ยวแคทจะมาอ่านสรรพคุณ แล้วก็มีส่วนผสมอะไรบ้าง ครีมพนาไพขัดผิว สารสกัดจากน้ำผึ้งป่า ไพล เสาวรส มะเฟือง แล้วก็ขมิ้น ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้กระจ่างใส เรียบเนียนสม่ำเสมอ ลดเลือนจุดด่างดำนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็น ผิวลาย น้ำเหลืองไม่ดี รอยแตกลาย ไม่ระคายเคืองต่อผิว ไม่แสบ ไม่กัดผิว ช่วยให้ผิวนุ่มลื่นและนุ่มรื่น น่าสัมผัส ปรับสภาพผิวให้ขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย มันใช่เหรอแก อ่ะ ว้าย เดี๋ยวเรารอ 5 นาทีนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ 5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาล้างออกให้ดูนะคะ นี่ตอนล้างนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวแบบว่านุ่มมากอะ หอมอ่ะ นี่ค่ะ เช็ดแขนออก นี่ให้ดู โอเค แห้งแล้ว นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้าง ขาวขึ้นไหม ก็ขาวขึ้นอยู่นะ ดูดิ ไหน ดูสิ เห็นไหม ใครสนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อกับตัวแทนได้นะคะ น่าจะหาซื้อง่ายอยู่ เห็นตัวแทนเขาก็มีเยอะนะคะ ตัวนี้ อ๋อ แล้วเห็นเขามีทำแบบกระปุกมาใหม่ด้วย เป็นกระปุกขนาด 100 กรัม 100 บาท อันนี้เป็นแบบซอง วันนี้นะคะ ก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย นี่ เขย่ามันลงไป ลงไปแซ่ ลงไป หอมอ่ะ อยากกินเลย